โอ้โหบ้ามึงโอ้ยเลสโซนเลสโซนจำลอง เลสโซนจำลองเฮ้ยกูไม่ได้ลงห้องซ้อมด้วยล่ะกูไม่เป็นนักแข่งด้วยดิกูลงแรกด้วยสู เอาเลยครับผมคนดูครับอันนี้คือผมบอกเลยว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะหายใจคอ
เราแต่งตัวบอทมาเราเจอแรงแกนนะครับผมคนดูครับเรียบร้อย แต่ตัวเบาะมาเจอแก รอรอรอสุริยะพอดี
ไม่ถอดถอดทำไมอ่ะ
สุริยะพอดีสุริยะพอดีเพียงเพียงเพียงสุริยะเพียง
นี่นะไม่ถอด
รีบไปรีบไปรีบไป รีบไป รีบไปเลยรีบไปเลย
ไปจิตเล่นไปจิตเล่นนะ
จับอันไหนมี skin ทุกอย่างบัตรตัวนี้
ถ้าเจอตัวไม่ต้องเดินเดี๋ยวปืนเป็นไก่นะ ระดับ
No skin ปืนด้วย ดันแรง no skin ปืน
เล่นคิดคู่นะถ้าเจอคิดคู่บ่อยจำได้
เป็นบอทเป็นบอทที่ skin ปืนแน่นทุกอย่าง
นี้ ผมไม่มี skin ปืนเลยอ่ะ อยากได้ skin ปืนเธอเธอเติมให้เราหน่อยได้ไหมเธอ เราอยากมี
เรา
skin
เราไม่มีตาจีเก้าเลย เราไม่ไม่มีตาเอ้ยมันมาแล้วมาแล้ว มีคนมามีคนมาเตี้ยข้างล่างพี่เองมองมาหน่อยแต่อย่าเพิ่งยิงนะ ทางขวาเตี้ยทางขวาอุ้ยเอาเตี้ยขึ้นมาแล้ว ไอ้เชี่ยเตี้ยยิงมันดิเตี้ยไปทางพี่แล้ว เชี่ยเอ้ยไม่ทันได้มองควยโคตรเชี่ยเลย เรียเหรอเรียเหรอบอกไม่ทันได้มองเรียร้อยบอกเลยไหม เตี้ยระวังหัวแตกเตี้ย เรียเหรอดื้อได้ไหมดื้อได้ไหม
เออดีเร็ว
เราดึงได้นะเราดึงได้นะ
ดื้อทีดื้อทีดื้อ
ก็ดึงดิ
เดี๋ยวเราดึงเอง
ที ดื้อที
แป๊บนึงเราขอฟาร์มของก่อนได้ไหม
ก็ดึงเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาไปเดี๋ยวไปซ่อนก่อน
บอทบอทระดับ pro player อะพี่ดูพี่คิดดู
ดึงเบาะทีเบาะเบาะโดนเบาะหัวแตกเบาะโดนไหล ไหลมาแล้วเขาขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้
เธอเธอมาเอาไอวอลด้วยเธอ
มีไอวอลให้เบาะไหมไอวอลให้บอดิ
มี
เดี๋ยวเบาะเดี๋ยวเบาะไปล้างแค้นก่อน บอทต้องไปล้างแค้นก่อนครับผม บอกเลยบอทไม่ยอมบอทตัวนี้มันไม่ยอมบอทตัวนี้มัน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 ขาดสไนไม่ได้บอทตัวนี้มันขาดสไนไม่ได้คนไม่ยุบด้วย น้องชายพี่
เดี๋ยวมันก็ดัก
อย่าเพิ่งตายใจพี่กำลังว่ายน้ำไปหาเอง
รีบไปเลยพี่ก็รีบไปเลยมันอยู่ ไป
กูว่ายน้ำอยู่ จำ จำบึดจำบึดบึดจำบึด
อะไรวะน่ะ
กูว่ายน้ำอยู่
บาแล้ว
กูพายอยู่ช่วยพายอยู่
บาแล้วบาแล้ว บาแล้ว
อย่าเพิ่งมาน้องชายพี่อย่าเพิ่งมาสิ กูเสียว เดี๋ยวมองมองไปมองเดี๋ยวเรามองสถานการณ์ภายในก่อนแล้วกันนะครับผมคุณดูครับ
ไก่ มีกระสุนยี่สิบนัดนะให้ผมเก็บไหม
ผมผมไม่ผมเหมือนโอพีอาที่
บอทได้ sniper แล้ว เอามันดิ
เราอ่านวงดีกว่า
เตี้ยน้องชายเอามันดิ
ได้ จะดูคนคนที่ดูคน
ไม่ใช่วิ่งไปโดนเปิดหน่วยนะไอ้สัส วิ่งไปกูโดนเขาเขาเปิดกระบาลกูอีกนะกูไม่เอาแล้วนะกูไม่เล่นบอทแล้วนะ
ผมยิงไม่ได้อะมันเป็นเนินแบบบันไดโคตรสูงอะผมยิง เฮ้ย
เฮ้ย
ตัวยิง
เฮ้ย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 มันยิงมันยิง
มันยิงยังไงไม่รู้เก็บเสียงอ่ะไม่ขึ้นอะไรเลย
ใครนอนเตี้ย
ไม่รู้ตรงไหนอะ
บนบ้านเนี่ย เอาปะเตี้ยเข้าพร้อมกันปะ
ตัวเดียวนะพี่ภูมิมาปะ มาดิมาดิ
นั่นน่ะ หัวเดียวไง
ขวาขวา
ขอทองด้วย
โดนหัวนะห้าสองห้าสอง
เดินเป็นไก่ดิพี่ยิงเสร็จแล้วก็เดินไป
ปัง
เฮ้ย
ดาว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  ดาวตัวนี้ราคากูดาวดาวไก่กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกุ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก
ไม่นะ ไหนไม่รู้อ่ะไอไอขึ้นสีแดงอ่ะที่มันจะโดนยิงแม่งไม่ขึ้นเลยอ่ะ
กุ๊กกิ๊ก ไงเจอไก่กุ๊กกิ๊ก
ว้า
เอา
ไก่กุ๊กกิ๊ก
เขาน่าจะแบบเรามาแบบน่าจะรู้เลย
ไม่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 ตอนนี้น่าจะน่าจะเรียกวอหนึ่งเรียกวอสองดักข้างหน้ามันด่วนเลยมันกำลังออกอะไรเงี้ยกูดูทรงละ
เออเล่นก่อนเล่นก่อนเล่นก่อนไม่ต้องทำเป็นบทหาได้ละ
เก็บกล้ามาหมด
มามาเดินมาเดินมาเดินเป็นบอทมาเร็วเดินเป็นบอทมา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 นี่มานี่เดินเป็นบอทมาเออมามามาเดินเดินเดิน
ว่าถ้าเป็นบอทของจริงนะน่าจะได้เป็นกล่องอ่ะ
กูว่าสี่หัวลวดไป ไม่สี่หัวโอ้โหสี่หัวลวดสี่หัวลวดไปดีเนี่ยตรงเนี้ย
แล้วเมื่อกี้มันจัดอะไรอย่างผมเลย
จวดสี่หัว จวดสี่หัวไปดิโอ้โหเรียงเลยอ่ะ ลากทีเดียวไม่ต้องลากละบ่อยๆเลยลากทีเดียวโดนลวดลวดสี่เลยเนี่ย ลวดเป็นสี่ตัวเลยเนี่ย
มีตัวมีตัวข้างหน้าข้างหน้าเสาไฟฟ้าเสาไฟฟ้าสามตัว
เจอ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  ปัง ตีบอดตีบอดเปิดสี่ตีบอดเปิดพริบตาเดียวด้วย
ทีเดียวมา
กูเห็นเลยกำลังควักไอ้วอลเลยตะเกีย
ต้องมีข้างบนแน่นอน
มีตัว
ไม่มีตัวบ้านแอลพี่
ดาวดาวข้างล่างดาว
บ้านแอลมาก
อยากเลยอยากเลย
มากสุดอะบ้านแอลสุด
เอา L เอา L L มีเอ้ยอย่าไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไปเล่นไม่ต้องไปไม่ต้องไปไม่ต้องไปเตี้ย
เตี้ยฟังไปเตี้ยฟังฟัง
ระวังนะ
ไม่ผมจะมาเล่นนี่ผมจะมา
ไม่ใช่วงวงมันจะบีบแล้วเผื่อข้างบนมีเองจะเองจะต้องรับไงพี่พี่ก็ต้องดันเข้าหน้าวงอีกทีนึงอ่ะมันจะลำบากกว่าเดิม
มันต้องมีตัวตัวบ้านแอลผมว่ามันน่าจะไปเพื่อนนะ
เฮ้ยฮัลโหลใครมียาสูบใครมียาสูบปะขอหน่อยอยากได้
ยาสูบ
เอ้ยอย่าอย่ากูมีหนึ่งขอยาหน่อยไอ้เหี้ยกูลืมยามีหนึ่งเอายามาหน่อยเอายามาหน่อย
เออเดี๋ยวจากนี้ผมมีก็มีสาม
โดนข้ามสะพานไม่ได้
บอดดอยบอดดอยเอายามาที่บอดดอย เออไป
มีใช่ไหมยาสูบอ่ะ
วิ่งขวาวิ่งขวาเช็คขวาทีเนี้ย
ห้า
เนี่ย
ขวา
เองเองเองขึ้นไปดูตรงตรงหินข้างบนน่ะนั่งนั่งนั่งจมสักคนนึงอ่ะคนเดียวพอนั่งดูข้างบนคนเดียวพอ
ไม่ได้มียากล่องเดียวนะ
เดี๋ยวที่เหลืออีกสามคนรอรับรักรอรับหลัง
ดูไม่ใช่กูตอนกูไปอะ
ผมเห็นละบ้านบ้านลงรถ
ลงรถอ่ะ
เออ
นั่งนั่งมองคนข้างบนไว้คนเดียวพอก็ได้
ไม่มียาพี่เอาทำทรงวิ่งไปก่อนทำทรงวิ่ง
เฮ้ยพี่ได้โดนพี่โดนเดี๋ยวพี่เปิดไปให้เดี๋ยวพี่เปิดให้พี่ได้โดน
สวย อย่าโล่งมากนะระวัง
ต้องเล่นเนินอ่ะเล่นเนินแถวๆโกดังอะพี่
พี่ว่าขวาเนี่ยตรงไอ้ตรงป้อมมีไม่ใช่เหรอมันต้องมีทางมาทางบ้างแหละ
ใช่ตรงป้อมมี
มันต้องมาขวาบ้างแหละทางนั้นอะ
โอ้
โอ้โหบ้ามึงโอ้ยเลสโซนเลสโซนจำลอง
โอ้ย
เลสโซนจำลอง โอ้ยเลสโซนจำลอง
โอเคแล้วโคยี่สิบสี่โปรลีกวะนี่ห้องซ้อมฟรีห้องซ้อมฟรี
เฮ้ยกูไม่ได้ลงห้องซ้อมด้วยล่ะกูไม่เป็นนักแข่งด้วยดิกูลงแรงด้วยสู
ขวาละหลุดละ
รอเลยผมรอโคโน่อยู่
เอาเอาซ้ายดีกว่านั่น
เนี่ยเลย
เฉย
ไม่พร้อมยิงเลยค่ะ
กว่าเอาซ้ายดีกว่าไปเล่นซ้ายดีกว่าเล่นซ้ายดีกว่าเล่นซ้ายแล้วรอตีเต็นท์ดีกว่า
ป้อมฟรีนะวางถ้าไปขวา
ใช่ขวาป้อมฟรีด้วยดีนะไม่ไปขวาเกือบแล้ว
ฟรีจัดเลยโอ้
ทางนู้นแม่งต้องตรงครึ่งตรงครึ่งเนิน
นะปล่อยได้เพื่อน
มันเห็นละก็ตรงเต็นท์เห็นเราพี่
พี่ไม่เห็นละ
ดาวหนึ่ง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 เต็นท์ดาวหนึ่งมาหน่อยดันหน่อยดันหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
ผมไว้
สัตว์มาบอดพังงาดเว้ย
ไม่อยู่ในเต็นท์นะระวัง
ในเต็นท์ก็เฮียแล้วเตี้ย
เต็นท์ขวา
ที่นี่หรอก ปาระเบิดมั่วก่อน
ไอ้บอลสีเขียวไอ้ใครวะ
เอ้ยขวามีขวามีขวามี
บอลใครวะไอ้บอล
ขวาชิดมีขวาชิดมี
มาก
ยิงไม่โดนอ่ะ
สวย ตัวละ กูได้สุดไอ้เหี้ยอะไรเลย
มีเหลือไม่แบบ
ไอ้เหี้ยไม่ใช่
อ้อยที่หลังเข้า
เอ็ม เอ็มเก้าระวังเอ็มเก้านะ
จะตายจะตายจะตาย จะตายจะตายจะจะตายว่ะไอ้เชี่ย ไอ้มันโดนข้างบนยิงมันไอ้ตัวขึ้นมาโดนข้างบนยิงทางนู้นยิง
รอรอดักเสาไฟฟ้าดิเสาไฟฟ้าเดี๋ยว
เฮ้ยเรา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 ได้วงแล้วนี่เราได้วงแล้วเนี่ยทำเล่นไปมามามาเล่นตายกับพี่มา
รอยิงเสาไฟฟ้าดิ
เดี๋ยวเออเนี่ยเนินเนี้ยเออเนี่ยเนินเนี้ยสวยจัดกูพูดจริงเนินเนี้ยโคตรสวย เออเนินเนี้ยสวยจัดเรายิงข้างบนไอ้ยพี่ตัวเกิดพี่ตัวเกิดขึ้นมาบนฟ้า
ดาว
รับรับรับ
ผมต้องถอย
มันเกิดเรื่อยๆมันเกิดเรื่อยๆมันเกิดเรื่อยๆมันดึงเรื่อยๆยิงบนฟ้าดิเยอะตอนนี้ยิงยาก
รู้จักไหมเนี่ย มันมาสอง
Nope.
ฮะ
Nope.
เออนะไม่ระเบิดไม่ไป
อุ้ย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 โดนไหนยิงอุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนขวายิง
ขวาพี่ขวาขวาขวา
ไอ้วอลขวาดอย
ตัวมายิงมีตัวมายิงมีตัวมายิงที่มันไม่มีปืนมันต่อยมันต่อย
ปัง เฮ้ยเดี๋ยวตัวเดียวเฮ้ยเดี๋ยวตัวเดียวเอาว่ะเอาว่ะตีบอลมันเอาตีบอลมันเอาอยู่
เอาดิไม่ไหวแล้วเอาดิ
เอางี้เอางี้โถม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 เลยบัตรโถมบัตรโถม
ไม่เอากระทะเปล่าเอากระทะฟาดมันเดียวกระทะฟาดมัน มันเอากระทะฟาดมัน
เอาจะเอาจะน็อกจะน็อกกูเองกูเอาเนี่ยตายเออบัตรโถมบัตรโถมบัตรโถม บัตรโถมบัตรโถมเอาว่ะ